สถาบันโคเซ็นแห่งสจลของเราเป็นสถาบันการศึกษาที่เราสร้างนักศึกษาให้เป็นวิศวกรนักปฏิบัติและนวัตกรรมเรามีหัวใจสำคัญในการดำเนินงานสามประการก็คือเรามีแนวทางการศึกษาที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เรามีการดูแลนักศึกษาตามแนว KOSEN และเรามีการเชื่อมโยง KOSEN ของเราให้เข้ากับผู้ประกอบการครับสำหรับการศึกษาที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานั้นเรามีกระบวนการจัดการศึกษาดังนี้เรามีกระบวนการสอนให้นักศึกษาเข้าใจเนื้อหาคิดวิเคราะห์โจทย์หาคำตอบนำเสนองานและเรายังมีกระบวนการสร้างต้นแบบตรวจสอบผลงานและสุดท้ายนำเสนองานเพื่อให้นักศึกษาจบการศึกษาครับดังนั้นการเรียนการสอนของเราในแต่ละวิชาไม่ว่าจะเป็นวิชาทางด้านความรู้ทั่วไปวิชาทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเราก็จะมีรูปแบบที่เหมือนกันครับคือเราจะให้นักศึกษาได้เรียนรู้เนื้อหาจากอาจารย์คิดงานจากโจทย์ทำงานหรือรายงานคำตอบและนำเสนองานครับนอกจากนั้นถ้าเป็นวิชาทางด้านวิศวกรรมเราจะมีวิชา พี บี แอล ที่จะให้นักศึกษาสร้างต้นแบบงานตรวจสอบผลงานและนำเสนอผลงานครับในส่วนของการดูแลนักศึกษานั้นนักศึกษาทั้งหมดจะอยู่หอพักภายในสถาบันดังนั้นเราสามารถที่จะดูแลนักศึกษาได้ตลอดนอกจากนั้นในช่วงเวลาเช้าก่อนเข้าเรียนในวิชาปกติเราจะมีชั่วโมงโฮมรูมที่จะให้อาจารย์ที่ปรึกษาได้ตรวจสอบสอบถามความเป็นอยู่ของนักศึกษาแต่ละคนและหลังจากเลิกเรียนแล้วเราจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆสำหรับนักศึกษาให้มีส่วนร่วมกันครับสำหรับการเชื่อมโยง KOSEN สจลของเราเข้ากับผู้ประกอบการนั้นเราได้รับความร่วมมือจากบริษัทญี่ปุ่นที่มาลงทุนในประเทศไทยในการจัดกิจกรรมร่วมกันเช่นการนำนักศึกษาไปเยี่ยมชมโรงงานการวิจัยร่วมและการฝึกงานเป็นต้นและหลังจากที่นักศึกษาจบแล้วเราคาดว่านักศึกษาเหล่านั้นจะไปทำงานที่บริษัทต่างๆที่เราได้กำหนดไว้เพื่อให้ระบบที่เราจัดทำได้ครบวงจรความสัมพันธ์ระหว่าง KOSEN สจลของเรากับบริษัทเหล่านั้นครับ ผมขอกล่าวในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับโดยโครงการสถาบันโคเซ็นเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลญี่ปุ่นโดยในส่วนของ KOSEN สจลของเรานั้นเราเป็นหน่วยงานภายใต้โครงการดังกล่าวเรามีหน้าที่ในการผลิตนักศึกษาให้ตรงตามเป้าที่รัฐบาลไทยได้กำหนดไว้โดยทางฝ่าย KOSEN สจลของเรานั้นเราได้รับความร่วมมือจากสถาบัน เอ็น ไอ ที สถาบัน เอ็น ไอ ที เป็นสถาบันส่วนกลางที่ดูแลสถาบัน KOSEN ต่างๆในประเทศญี่ปุ่น โดย เอ็น ไอ ที ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลญี่ปุ่นมาจัดทำหลักสูตรมาถ่ายทอดกระบวนการเรียนการสอนมาช่วยงานบริหารโรงเรียนให้กับอาจารย์และเจ้าหน้าที่คนไทยนอกจากนี้เรายังมีความร่วมมือระหว่างสถาบันโคเซ็นประเทศญี่ปุ่นต่างๆทั้งทางด้านการส่งนักศึกษาไปเรียนต่อการอบรมฝึกงานและการร่วมมือโครงการต่างๆครับ รัฐบาลไทยเราได้ตั้งเป้าหมายให้นักศึกษาที่จบสามารถที่จะออกไปร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นที่ลงทุนในประเทศไทยโดยเฉพาะบริษัททางด้านตะวันออกดังนั้น KOSEN สจลของเราเราคาดหวังว่านักศึกษาที่รับการบ่มเพาะทั้งทางด้านวิชาการความประพฤติและทางด้านการสื่อสารตามแนว KOSEN ของประเทศญี่ปุ่นและกิจกรรมที่นักศึกษาเราได้มีโอกาสไปนำเสนอจะเป็นสิ่งที่บุคคลภายนอกสามารถประเมินความสามารถของนักศึกษาของเราครับ สถาบันโคเซ็นสจลของเราเกิดจากคำสามคำมารวมกันคือ THAIKOSEN ญี่ปุ่นซึ่งหมายถึงการจัดตั้งสถาบันโคเซ็นสจลในประเทศไทยโดยความร่วมมือของไทยและญี่ปุ่นดังนั้น KOSEN สจลของเราจะเป็นการนำต้นแบบของสถาบันโคเซ็นประเทศญี่ปุ่นมาพัฒนาให้ทันสมัยโดยคณาจารย์ชาวญี่ปุ่นและชาวไทยดังนั้นไม่ว่าทางด้านเทคโนโลยีการเรียนการสอนอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยทำให้ KOSEN สจลของเราจะเป็น KOSEN ต้นแบบในการสร้างสถาบัน KOSEN นอกประเทศญี่ปุ่นเป็นแห่งแรกครับ